เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพยาบังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยกันเข้ามา ทำความรู้จักกันเข้ามาสนทนากันแบบยาวๆทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับก็อีกวันหนึ่งนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับนะแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของผมในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็มาเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับก็ ต้องบอกว่านะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะให้กันและกันนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะที่ท่านได้รับชมไปแล้วนะครับเมื่อท่านดูแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะในแต่ละคลิปในวิดีโอก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมช่วยกันนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะก็ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ กันเป็นประจำหรือว่าท่านใหม่ๆก็ดีนะครับเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บปัญหาไว้นะครับนะก็คือติดตัวไปเพียงคนเดียวนะ ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นเข้ามาได้เลยนะครับนะให้กดเข้ามาที่หลังไมค์แล้วก็เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็กดเข้ามาได้เลยนะในทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตเอาไว้ในแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอเลยผมพยายามที่จะพูดคำนี้เอาไว้ก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามา ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะบางท่านก็ยังมาถามอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับท่านใหม่ๆนะครับแต่ก็ถามมาได้นะครับแต่ก็จะไม่ได้ตอบให้นะ เพราะเนื่องจากว่าผมก็ได้แจ้งเอาไว้นะครับนะเพราะว่าคนมาใหม่ๆไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ได้ว่ากันนะ แต่เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อยากจะให้รับทราบนะครับหรือว่าเข้ามาค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันว่ากันง่ายนะ ไม่ได้ตอบให้นะครับในเรื่องของคำถามเก๊แท้ก็ขออนุญาตทุกๆท่านเอาไว้แล้วนะครับนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็จะเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนั่นแหละนะส่วนใหญ่คนใหม่ๆก็เอ๊ะทำไมไม่ตอบให้ผมนะครับจริงๆไม่ได้ตอบให้ทุกท่านเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะท่านนะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นกฎจรรยาบรรณนะครับทางเส้นทางของเครื่องรางนะ ก็คือถ้าท่านไหนถ้าเขาเป็นเซียนจริงๆเขาคงจะไม่ได้ตอบนะครับให้ก็เนื่องจากว่าการตอบนั้น ดูเหมือนจะดีอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่จะถูกทำลายคนแรกจะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ นะครับเพราะการตอบเนี่ยก็เท่ากับการไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นเพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สินของเราไม่ใช่สมบัติของเรานะครับนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็ไปเขาเรียกว่าไป เป็นการไปเสียมารยาทนะครับไปวิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่นเขานะ ก็ พอบางท่านเนี่ยที่ ส่งมีดเข้ามาถามเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าไปก๊อปมีดหน้าเพจของชาวบ้านเข้ามานะก็ไปบอกว่าอันนี้เป็นมีดผมเองอาจารย์นะ ก็จะทำให้หลงกลอยู่เรื่อยว่ากันง่ายนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นมีดของใครก็แล้วแต่นะครับจะเป็นมีดของตัวท่านเองก็แล้วแต่มันมีที่มาที่ไปอยู่ก็ขออนุญาตไม่ตอบนะ ที่จะตอบให้ทั้งหมดทุกข้อจริงๆก็มีดที่วางอยู่หน้ากล้องของผมเท่านั้นนะครับนะมีดทุกเล่มนะท่านอยากจะสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับที่อยู่หน้ากล้องของผมนะ ก็หมายความว่าเป็นมีดผมเองนั่นแหละนะครับอย่างนี้จะตอบให้ทุกท่านได้ทุกๆคำถามเลยนะ ให้ถามเข้ามาได้เลยนะครับทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวก็คือในเรื่องของเก๊แท้ของ ท่านนะครับและก็ของผู้อื่นเท่านั้นแหละนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆในการทำคลิปนี้นะครับก็วันนี้ผมได้นำเอานะครับความหลากหลายของมีดก็พยายามที่จะนำ เอา มีดด้ามไม้ฝักไม้หรือจะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะครับมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ท่านได้รับชมไปนะครับอย่างต่อเนื่องว่ากันง่ายๆครับที่สำคัญนั้นมีดแต่ละเล่มนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องอยู่นี้นะ ทุกๆคลิปนั่นแหละนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาแล้วล่ะนะ ส่วนท่านจะมองเห็นเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะการมองให้มองอย่างไรก็คงจะเห็นไม่เหมือนกันนะจึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเต็มไปด้วยโคลนตมนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยประมาณนี้นะครับนะ เพราะนั้นก็อย่าไปคาดหวังว่าจะนะครับให้คนอื่นนะเห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราทำเหมือนเรานะเพราะนั้นผมจึงได้เรียนท่านเอาไปเขาเรียกว่าแทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับ นะ ถ้าเราอยากจะมีมีดนะครับอยากจะเช่าบูชามีดเอาไว้ใช้ว่าหรือว่าไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งบางคนก็จะไป เที่ยวถามคนนู้นคนนี้นะครับนะก็อย่างที่ผมได้บอกการถามเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ได้ห้ามหรอกแต่ถ้าถามคนไม่ถูกคนเมื่อไหร่นะ ก็หมายความว่าถ้าถามคนผิดคนนะครับนะ ก็คือคนที่ไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับจะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่แทนที่จะได้ของดีๆเอาไว้ในครอบครองนะ พอไปเจอคนนู้นทักคนนี้ทักก็เผลอๆก็จะวาง ของดีทิ้งไปนะครับจริงๆมันมีเรื่องเล่าอีกเยอะถ้าเล่าไปแล้วมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ เป็นอันว่านะครับหากฟังแล้วเกิดข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 ก็โทรเข้ามาได้นะครับนะก็อยากจะถามเรื่องอะไรแบบไหนอย่างไรเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเกี่ยวกับมีดหมอของหลวงพ่อต่างๆนะครับนะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ หรือหากท่านไหนที่อยากจะรับชมภาพนะครับสมมติว่าดูแล้วเก็ตมีดเล่มนี้ชอบมีดเล่มนี้นะครับนะก็อยากจะดูภาพเต็มใบเต็มฝักเต็มด้ามนะ ดูรายละเอียดนะครับทั้งหมดเลยก็สามารถที่จะแอดไลน์ผมเข้ามาได้ นะก็ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะ อันนี้เป็น ID Line ของผมนะครับนะ หรือ Line ของผมก็เป็นเบอร์ 0863291496 นี่แหละนะครับนะบางทีก็เพียงแต่ว่ากดเบอร์มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะ ท่านก็ สามารถที่จะขอชมภาพนะครับนะก็คือรายละเอียดต่างๆก็คือได้นะ หรือหากท่านไหนนะครับอยากจะเล่าอยากจะแชร์นะครับประสบการณ์นะครับนะ เมื่อ เคยใช้มีดนะครับเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆก็ตามนะ เมื่อท่านนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์นะครับต่างๆก็สามารถที่จะนำมาเล่านำมาบอกนำมาแชร์นะครับเพื่อที่จะมาเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับใหม่ๆที่กำลังเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะอันนี้ก็ต้องกราบ ขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็สามารถที่จะ เล่าสู่กันฟังนะครับนะเล่ามาทางไลน์ของผมนี่แหละนะครับนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ถือว่า เอามาแบ่งปันว่ากันง่ายนะครับนะเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะ ก็บอกเล่ากันมาได้นะ เอาล่ะครับวันนี้ผมก็นะครับจะนำเอาเป็นมีดนะครับเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ก็เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะท่านที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับนะหรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้นะครับเป็นไม้คูนนะ คนสมัยก่อนนะครับก็จะใช้เป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์นะเป็นไม้ที่เป็นมงคลว่ากันง่ายนะ จะเป็นไม้คูนบ้างไม้มะขามบ้างพญางิ้วดำบ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็ด้วยความหลากหลายนะของมีดเทพศาสตราในยุคนั้นสมัยนั้นนะ ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะท่านสร้างก่อนปี 2450 ด้วยซ้ำไปมีเล่มนี้นะสมัยก่อนเป็นฝีมือชาวบ้าน เป็นช่างชาวบ้านหรือเรียกว่าเป็นช่างที่เราเรียกว่ากันช่างยุคต้นนั่นแหละนะ ก็ปรากฏว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้แม้แต่ท่านเดียวนะ ที่เราได้รู้จักกันในยุคปัจจุบันนี้นะครับนะก็จะเป็นช่างยุคกลางนะ ไม่ว่าจะเป็นช่างชิมก็ดีจะเป็นช่างซ้อนนะครับช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมอย่างนี้เป็นช่างยุคกลางทั้งหมดนะครับนะ ก็คือเป็นลูกเป็นหลานของช่างชาวบ้านทั้งหมดเลยหรือที่เราเรียกว่าเป็นช่างยุคต้นนั่นแหละนะ ถ้าเราไม่มีช่างชาวบ้านนะครับหรือเรียกว่าช่างยุคต้นนี่ก็คงจะไม่ได้รู้จักช่างยุคกลางนะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็เนื่องจากว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับนะวิชาการตีมีดการสร้างมีดให้กับลูกๆหลานๆของท่านนี้แหละนะ เพราะนั้นก็คือวิชานี้นี่ก็เป็นวิชาที่เป็นมรดกนะครับตกทอดนะจากรุ่นสู่รุ่นสู่กันมาเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับนะ พอมาถึงช่างยุคกลางเนี่ยก็มาสร้างมีดตีมีดนะครับให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับทางหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับนะ ก็คือวันนี้จะมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามนี้นะพูดถึงมีดยุคต้นนี่ก็จะมีความหลากหลายมากนะครับ มีดยุคต้นเนี่ยนะครับในยุคนั้นยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนก็หมายความว่าใครอยากจะได้แบบไหนนะครับก็สั่งตีแบบนั้นนะไปสั่งช่างเองนะ โดยเฉพาะคนจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยสมัยก่อนนะครับเขาก็มาสั่งช่างในเขตพยุหะก็คือ ตีเมื่อตีเสร็จแล้วก็ไปนำไปถวายหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะทำการปลุกเสกให้ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยอันนี้เป็นมีดยุคต้นนะ ยังไม่มีรูปแบบนะครับมีความหลากหลายมากเลยบางคนเห็นก็ยังตีไม่ถูกว่าอันนี้เป็นมีดของอาจารย์ไหนนะครับเป็นช่างอะไรต่างๆคนนี้บางท่านก็ยัง ติดอยู่ตรงนั้นอยู่นะติดอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับนะต้องยอมรับว่าเป็นมีดที่ยังไม่ได้พัฒนายังไม่มีรูปแบบเหมือนกับมีดยุคกลางแล้วก็มีดยุคปลายนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของนะครับก็คือภายนอกเสร็จแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ ภายนอกก็ถือว่ามีความครบถ้วนนะครับในเรื่องของแหมนะครับนะแหมรัดก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมแล้วก็จะเป็นเชือกนะ ที่ รัดไว้เป็นขาปินโตว่ากันง่ายนะครับนะนี่แหละคือเป็นเอกลักษณ์ของมีดยุคต้นนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นน่องสิงนะน่องสิงนี้นะครับคนมองผิวเผินก็คิดว่าเป็นช่างชิมอะไรต่างๆพวกนี้นะอันนี้เป็นช่างของชาวบ้านนะ เป็นศิลปะชาวบ้านนะครับนะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ มีดเล่มนี้เฉพาะใบนะครับก็อยู่ที่5นิ้วนะ5นิ้วรวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ นะครับนี่นะครับที่สำคัญนั้นนะครับนะ ผมจะไม่บอกว่ามีดนั้นแต่เล่มก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้หรอกนะครับนะอยากให้ท่านได้ลองสัมผัสด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านดูก่อนนะ เขาบอกว่าธรรมชาตินี่จะไม่เคยโกหกใครนะครับคนต่างหากก็มักจะไปโกหกกันเองนะ นี่นะครับนะ ของจริงของแท้นะครับอยู่ที่ใบมีดไม่ใช่อยู่ที่คนพูดแล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่กระดาษนะครับนะบางคนอยากจะเช่ามีดสักเล่มหนึ่งก็มักจะถาม ถึงใบรับรองมีไหมครับอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะส่วนใหญ่นะครับนะมีดอยู่กับผมเนี่ยก็จะไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะ ก็เนื่องจากว่าเขาบอกว่านะครับผมเองนี่ก็ธรรมชาติล้วนๆเลยนะ จะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นแหละนะครับอยู่ที่มุมมองของท่านจริงๆนะถ้ามองเป็นก็จะได้ของดีถ้ามองไม่เป็นก็อาจจะสูญเสียโอกาสนะครับนะก็จะไม่ได้ของดีไปนะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วนะครับก็คือมันอยู่ที่ใบมีดแล้วนะครับนะ ใบประกาศนะครับใบรับรองเนี่ยอยู่ที่ตัวมีดแล้วนะครับนะ ไม่ใช่อยู่ที่ไหนเลยเพียงแต่ว่าท่านนั้นนะครับอาจจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะ ผมจะไม่พยายามที่จะไปวิ่งและก็ดิ้นรนนะครับเสริมเติมแต่งสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะ ต้องการที่จะให้ท่านเนี่ยได้ศึกษาความเดิมๆแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับก็มาแบบไหนอยู่แบบนั้นแหละนะ ไม่ต้องการที่จะไปสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะทำให้มันเขาเรียกว่านะครับนะเรื่องเยอะไปเปล่าๆนะ นะครับเป็นอันว่าถ้าท่านอยากจะได้ของดีนะครับหรือว่าของจริงๆเลยนี่ก็ อยู่ที่มุมมองของท่านจริงๆนะครับนะจะไม่มีสิ่งเหล่านั้นเข้ามา สำหรับผมแน่นอนนะครับนะ นี่พยายามที่จะมองให้ท่านได้เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ผมจะพูดอย่างไรจะแชร์แบบไหนก็ไม่ต้องไปสนใจในคำพูดของผมมากนะครับแต่สิ่งที่ท่านควรจะต้องสนใจใส่ใจนี่ก็คือโฟกัสไปที่ตรงใบมีดเลยนะ เมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหน มีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็สามารถที่จะยกหูมาพูดคุยกันได้นะครับได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับผมต้องการที่จะให้ทุกท่านเนี่ยลองโทรเข้ามาพูดคุยนะ เขาเรียกว่าติดตรงไหนอยากจะเขาเรียกว่าสอบถามตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่ามีดอยู่ในหน้าจอของ วิดีโอผมเนี่ยนะครับผมยินดีตอบให้ทุกท่านทุกๆคำถามอยู่แล้วนะ ยกเว้นมีดของท่านอื่นแม้กระทั่งมีดของตัวท่านเองนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้นะ ก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับนะก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เป็นสมบัติของผมนะครับผมจะไม่ไป ละเมิดผมจะไม่ไปเสียมารยาทในการตอบผมจะไม่ไปเสียเวลาวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะก็คือมีดของท่านอื่นนะ ก็เรียนท่านมาแบบนี้แหละนะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะ นี่ก็ลองในดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับนะฝักก็ ดูข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่ให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับนะเมื่อชมแล้วก็ดูให้มันทุกซอกทุกมุมนั่นแหละนะมันมีตรงไหน เป็นเขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะครับต้องการที่จะให้ท่านได้ชมความเป็นจริงทั้งสิ้นเลยนะครับนะ นี่ก็นะครับทีนี้ลองมาไล่ดูนะครับมาไล่ดูใหม่นะมาไล่ดูใหม่นะครับ ของมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับก็พยายามที่จะ ให้ท่านได้ชมในส่วนของรายละเอียดนะครับของมีดเล่มนี้นะ ท่านลองสังเกตดูนะครับนะ ความเก่านี่ก็คงจะนะครับนะทำเก่ากับเก่าธรรมชาตินี่ก็ ผมว่าทุกท่านก็คงจะ มีจริตนะครับก็คือมีเซนส์อยู่หรอกนะ นะครับนะถ้าพูดไปก็เหมือนกับเราไป ชงเองกินเองนะไปเข้าข้างตัวเองนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลอง มาวิเคราะห์เจาะลึกไปด้วยกันดีกว่านะ นะครับเก่าแบบธรรมชาติกับเก่าทำเก่านะครับเสริมเติมแต่งขึ้นมานี่มันก็ผมว่ามัน ดูอย่างไรมันก็ดูไม่ยากนะ เหมือนวันนี้เราดูคนหนุ่มสาวนะครับนะ อันก็ดูยังไงเขาก็เป็นหนุ่มเขาก็เป็นสาวนะไอ้ถ้าจะเอาคนแก่มาทำเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่มันก็คงจะทำได้ยากนะ นะครับนะใครเห็นใครก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าอันนี้มันเป็นคนแก่นะ ประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือจุดนะครับนะผมเชื่อว่าทุกท่านนี่ก็ นะถ้ามีหลักในการที่จะเข้ามารับชมนี่ก็ มันโกหกกันไม่ได้หรอกนะครับนะสิ่งเหล่านี้มันโกหกกันไม่ได้นะ คนมีอายุ60จะมาแต่งเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันก็คงแต่งยังไงก็คือ60อยู่ดีอะนะ อันนี้ก็เรียนท่านไว้นะครับหลักในการดูหลักในการดูหลักในการเข้ามา เขาเรียกว่าพิจารณานะครับนะผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะต้องการที่จะให้สิ่ง ธรรมชาติที่ท่านมองอยู่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นสิ่งที่ตอบเป็นสิ่งที่ชี้แนะท่านจะดีกว่านะ ผมเพียงแต่ว่ามีสิ่งเหล่านี้นะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะ คนที่จะตัดสินใจนะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะไม่ใช่อยู่ที่ตัวผมหรอกนะครับนะผมก็ต้องการที่จะนำเอา สิ่งเหล่านี้นะครับนะที่ผมมีอยู่นะแต่ผมก็เรียนท่านไปแล้วเบื้องต้นว่าแต่ละเล่มแต่ละชิ้นนี่ก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับนะที่เหลือก็อยู่ที่ท่านผู้ชม เท่านั้นเองนะครับนะเพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองก็การมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้มาเวลามาทั้งหมดก็คือ20นะครับกับ11วินาทีนะ20นาทีกับ15วินาทีแล้วล่ะนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำสั้นๆนะครับไม่อยากที่จะให้มันเลยเวลานะ บางคลิปผมก็เลยเวลาไปเป็นครึ่งชั่วโมงนะ ผมจะเอามา เขาเรียกว่ารีวิวนะครับให้ท่านได้เห็นโฉมนะครับแต่ละมีดแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะครับนะแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ ก็พยายามที่จะนำเอา ความหลากหลายยุคนะครับนะหลากหลายสมัยมาท่านได้รับชมนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เพียงคนเดียวเด็ดขาดนะครับก็ ไม่ว่าจะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าลืมนะครับกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ